สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับวันนี้เป็นจะเรียกว่าตอนพิเศษก็ได้นะฮะอาจจะมีความยาวประมาณ สามสี่ ตอนเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin และ Cryptocurrency เหมือนที่คุณลุงได้พูดถึงเอาไว้ในตอนสุดท้ายของปีที่แล้วสำหรับตอนแรกเราจะพูดคุยกันในเรื่องของว่า Bitcoin คืออะไรทำไมเราถึงพูดคุยกันถึงเรื่อง Bitcoin และมันมีความสำคัญยังไงอาจจะนานนิดนึงนะครับผมยังไงก็อยากให้ได้ดูกันเป็นความรู้กันนะครับในตอนท้ายเราจะมีเรื่องเกี่ยวกับคอร์สที่จะเปิดในเดือนนี้เช่นเดิมนะฮะไปดูกันเลยครับ ตลาดเปิดกันไปแล้วเมื่อวานไปวันแรกนะฮะอันนี้เราถ่ายกันวันอังคารผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะอัพวันไหนเมื่อวานนี้ตลาดเปิดวันแรกก็ก็ลงกันไปแล้วประมาณหนึ่งนะฮะภาพรวมของตลาดตอนนี้อาจจะไม่สู้ดีนักไม่ว่าจะตลาดอะไรก็ตามแต่มีตลาดสุดท้ายที่คุณลุงพูดถึงนั่นก็คือส่วนของเอ่อ Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency อื่นๆนั่นเองว่าน่าจะมีอนาคตเอ่อวันนี้ผมเลยถือโอกาสนะครับผมเอ่อเชิญพี่ชายผมเองนะฮะคุณตกลงใช้ปิยะหรือใช้เทวพจน์ ได้ทั้งคู่นะฮะคุณปิยะเทวพจน์ Sambandaraksa นะฮะคุณต้นนะฮะพี่ต้นนะครับผมซึ่งก็เป็นผู้ที่เรียกว่าคร่ำวอดอยู่ในวงการของเอ่อ Bitcoin Cryptocurrency วันนี้ก็จะมาคุยกันว่าเออ Bitcoin เนี่ยมันคืออะไรนะครับผม
สวัสดีครับ เริ่มเล่นจริงๆคือคือแบบประมาณรู้สึกกุมภาสองพันสิบสาม
อืมอืม
นานมากแล้วนะครับ
ช่วงช่วงที่เราอยู่ดีเริ่มกันว่าไม่ลองขุดกันอ่าลองขุดกัน
ไม่ไม่ก่อน ใช่ลองขุดกันนะคือแบบได้ข่าวว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ก็ลองเล่นๆดูมันก็เป็นเงินอีกอันหนึ่งซึ่งก็ไม่มีการคุมไม่มีรัฐบาลกลางคนใดคนหนึ่งคุมไม่ใช่เงินของรัฐใดรัฐหนึ่งอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมเป็นเงินที่ไร้พรมแดนก็ฟังดูมันก็
อืมอืม ในยุคยุคเริ่มต้นมันแบบมันเป็นเงินอินดี้อ่ะใช่ไหมเออนะฮะ
อินดี้มากๆเลยใช่ใช่ไหมคนก็คือต้องแบบต้องขุดกันเองโดยแบบมีเอาคอมมานั่งขุดกันใช่ไหมครับ
อืม
ก่อนหน้านั้นที่ผมเริ่มเล่นพิซซ่าอันนึงไม่รู้กี่หมื่นบิตคอยน์นะสี่หมื่นสี่แสนบิตคอยน์จะไม่ได้แล้ว
รู้สึกประมาณประมาณเจ็ดหมื่นถ้าจะไม่ผิด
หรือเจ็ดหมื่นบิตคอยน์อะไร
ถุงเท้าอัลพาก้าประมาณ เก้าพัน บิตคอยน์มั้งเออใช่ไหมฮะเออ
อะไรอย่างนั้นนะใช่ไหม ช่วงที่แบบเริ่มเล่นนะครับ
อ่าฮะ
ตอนนั้นก็บิตคอยน์ประมาณ สามสิบสี่สิบ เหรียญต่อบิตคอยน์คือแบบจริงๆก็คือสายแล้วนะที่แบบคนหลายคนหลังจากนั้นก็คือเกิดเหตุการณ์ไซปรัส
อืมอืม อืมอืม
ที่แบงก์ล่มทั้งหมดในไซปรัสทำให้ค่าบิตคอยน์ตอนนั้นกระโดดมากๆเลยกระโดดจากประมาณสี่สิบไปอยู่ประมาณแปดสิบ
อืมเกิดอะไรขึ้นแล้วบิตคอยน์มันเกี่ยวยังไง
มันเป็นจุดที่คนตระหนักแล้วอย่างแท้จริงว่าบิตคอยน์มันจำเป็นในเมื่อเงินสดที่คุณเก็บไว้ในแบงก์นะ มันโดนยึดหมด
อืม
ไซปรัสตอนนั้นอธิบายนิดนึงก็แล้วกัน เงินเกิน หนึ่งหมื่น
ยูโรใครที่มีเงินในธนาคารเกินหนึ่งหมื่นยูโร
ยูโร ใครก็ตาม นะครับ
นะฮะ
โดนยึดเกือบหมด สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเงินที่เกินหมื่นยูโรนะ เขายึดไปเป็น bail in ธนาคาร
อืม
นะคือ bail in คือบังคับให้ซื้อหุ้นธนาคารเปลี่ยนเป็นหุ้นดื้อๆเลยเพราะธนาคารจะล่มใช่ไหม
อืมคือคือไม่ได้ใช้คำว่ายึดอะอยู่ดีไม่ได้บอกว่าจะยึดบอกว่าเออเงินฝากของคุณเนี่ยจะเอาไปซื้อหุ้นธนาคารนะส่วนหนึ่ง
แล้วก็
นะฮะเป็นนโยบายรัฐบาลออกมา
สามสิบเจ็ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เป็นหุ้นเอ่อ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ hold ต่อว่าอาจจะ convert ต่อไปในอนาคต คือนี่ครึ่งหนึ่งของเงินทั้งหมด
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะยึดแล้วใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นอีก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ freeze ไว้ก่อน basically แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินนะโดนยึด
อืมอืม
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นอกจากนั้นก็มี capital control คือคนจะกดเงินตัวเองที่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะจะกดเงินตัวเองจาก เอ ที เอ็ม จากอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือแบบมีข้อจำกัดว่า
รู้สึกได้แค่วันละห้าร้อยใช่ไหมหรือห้าอะไรเนี่ยนิดเดียวนะฮะ
สามร้อยหรือยูโรคือแบบมันมันมันขึ้นขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าน้อยมาก
คนต้องไปต่อคิวกันเพื่อที่จะกดกันวันต่อวันต่อวันต่อวันเอามาออกมาทีละนิดทีละนิด
ใช่ อันนี้คือเงินที่เหลือที่เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะใช่ไหมเพราะที่เหลือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่มันโดนยึดโดน
นะฮะ อืม
freeze หมดแล้วนะใช่ไหมซึ่งอันนั้นมันทำให้คนตระหนักว่า เฮ้ย
เงินที่เราคิดว่ามันเป็นของเราเนี่ย
ไม่ใช่ของเรา
เนาะเออจริงๆแล้วมันแบบเราไม่มีความไม่มีอำนาจในการควบคุมมันเลย
บิตคอยน์มันเป็นทางเดียวที่จะรอดเมื่อเกิด financial crisis คือเป็นเงินที่ไร้พรมแดน
อืม
รัฐไม่สามารถคุมได้ รัฐไม่สามารถยึดได้ รัฐไม่สามารถละลายเงินเราได้ด้วยนโยบาย zero interest
อืม
หรือว่าแล้วก็แบบทำให้เกิด hyperinflation เหมือนในพวกแบบในซิมบับเวหรืออะไรก็ตามใช่ไหมที่
อืม อืมอืมอืม
inflation แบบ
เดี๋ยวทุกคนเป็น trillionaire ทุกคนเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน
แสนล้านล้านล้านมันคือแบบด้วย inflation มหาศาล
inflation นะฮะ
เพราะฉะนั้นนั่นคือที่มาของที่แบบถ้าว่า Bitcoin มันคนตระหนักว่ามันสำคัญการที่มีเงินที่แบบที่ไม่สามารถโดนห้ามได้เงินบนอินเทอร์เน็ตที่ไม่
ไม่ขึ้นอยู่กับธนาคารไม่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลใดๆไม่ขึ้นอยู่กับอำนาจของใครคนใดคนหนึ่ง
ขึ้นมาถึง
เรียกว่าอันนั้นเป็นสถานการณ์แรกมั้งที่คนที่นอกเหนือจากวงการพวกเอ่อ geek nerd วงการไอทีทั้งหลายมาสนใจไอ้ตัว currency
ใช่
อืม
อันนั้นก็คือเอ่อเป็นจุดแรกเลยที่แบบเกิดเรื่องบางเรื่อง
จริงๆมันขึ้นไปก่อนมันขึ้นแล้วมันลงมาก่อนช่วงหนึ่งตอนนั้นมันจะมีข่าวมี scandal ออกมาเรื่องกับ Silk Road ใช่ไหมมันลงมานิดนึงลงมาจริงๆถ้าเรามองกันทางชมรมก็คือมันทำ wave หนึ่งสองไปแล้วรอบหนึ่งหลังจากนั้นมันขึ้นอีกรอบหนึ่งคราวนี้ขึ้นไปถึงพันกว่าเหรียญ อันนั้นรู้สึกเป็นกรีซ
กรีซด้วยแล้วก็แต่ที่มันหยุดนี่มันเป็นเรื่องของไอ้ตลาดอันหนึ่งที่ล่ม
อ่า เมา อืมเมาก็อกส์
Mount Gox
นะฮะ
ตลาดล่มไม่ใช่อันนี้เน้นนะไม่ใช่ระบบบิตคอยน์ล่มนะแต่เป็นโบรกเกอร์คือคนเอาเงินไปฝากไว้กับโบรกเกอร์เยอะมากเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาถือว่าโบรกเกอร์ระบบไอทีคงดีกว่าเรามากเพราะถ้าเราไว้บนมือถือมันคือเหมือนเงินสดอะถ้าบิตคอยน์อยู่อยู่บนมือถือเราทำมือถือหายมันก็หายไปเลย
อืม อืมอืม อืมอืม
มันอยู่บนไฟล์ในคอมถ้าไฟล์นั้นโดนขโมยคอมโดนแฮก
อืมอืม
มันก็หายไปเพราะฉะนั้นเราไว้โบรกเกอร์อาจจะปลอดภัยกว่าปรากฏว่าโบรกเกอร์มันก็ล่มไปเลย
อืม ก็ลงเหมือนกัน
ใช่ไหมมันก็ล่มล่มแต่ล่มแบบโกคือไม่ได้ล่มโดยระบบ
อืม
ระบบยังหนาแน่น
อืมอืม
แล้วก็ลงมาสองร้อยจากพันกว่าลงมาสองร้อยกว่าแล้วก็ anyway แล้วก็
แล้วก็ถึงปัจจุบันนี้
ถึงปัจจุบันนี้ก็คือขึ้นมาสี่ร้อยกว่านั่นคือที่มาที่ทำให้สนใจ
นะ
Bitcoin
เมื่อกี้นี่ก็เหมือนกับส่วนที่ว่าเออทำไมคนถึงมาสนใจในส่วนของคริปโตเคอเรนซีหรือจริงๆคือสนใจใน Bitcoin กันเป็นจำนวนมากนะฮะเนื่องจากว่าในสถานการณ์โลกที่ผ่านมาทำให้มันสามารถที่จะเหมือนพิสูจน์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งแต่มันก็ยังมีคำถามอยู่อีกแหละว่าหลายๆคนยังไม่มั่นใจว่าการที่เราจะเอาเงินไปเขาใช้คำว่าเหมือนไปซื้อเงินในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีความปลอดภัยมีเสถียรภาพขนาดไหนมันต่างอะไรกับการไปซื้อเงินในเกมออนไลน์เดี๋ยวตรงนี้เราเราลองมาขยายความตรงนี้กันดูนิดนึง
โอเค เงินในเกมออนไลน์ปัญหาที่เกิดขึ้นที่สุดก็คือมันมีคนหนึ่งคนบริษัทหนึ่งบริษัทควบคุม
อืม
เงินนั้น
อืม
เมื่อเกมเริ่มฝืดเมื่อคนเริ่มเล่นน้อยลง
อืม
ก็จะมักจะมีโปรโมชั่นมีการลดแลกแจกแถม
อืม
คือโยนเงินเข้าไปทำให้เศรษฐกิจในเกมนั้นนะใช่ไหมเกิดเป็นสภาพเงินเฟ้อมหาศาล
คือคือมันเฟ้อยังไงมันเฟ้อในการที่ว่าเออสมมติว่าบอกมีโปรโมชั่นคืออะไรสมมติว่าขายเงินอ่าสิบล้านเหรียญในเกมโดยการเอาเงินหกร้อยบาทไปแลกเนี่ยนะฮะไอ้สิบล้านตรงนั้นเนี่ยมันไม่เคยอยู่ในระบบของเกมมาก่อนพอเราแลกปุ๊บเราได้เงินมาสิบล้านแต่มันทำให้เงินทั้งหมดในเกมเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นอีกสิบล้านแปลว่าอะไรแปลว่าของทุกอย่างก็จะแพงขึ้นเอ่อตัวเงินมันจะมีมูลค่าการจับจ่ายใช้สอยลดลงอันนี้ก็คือเกิดอาการเงินเฟ้อขึ้นนั่นเองนะฮะเหมือนกับเงินจริง
ใช่มันเงินจริงๆคือตอนเศรษฐกิจเฟ้อเขาก็จะลดภาษีแล้วก็จะอะไรนะจะแจกรถคันแรกแล้ว
เออ อืม
Bitcoin มันต่างจากพวก virtual currency ในเกมอย่างไรหนึ่งมันไม่มีคนควบคุมเลย
อืมอืม
ทุกคนที่ใช้นะในยุคแรกคืออันนี้ไม่รวมพวกแอปมือถือนะแต่ว่าถ้าคนที่ใช้บนคอมเต็มนะใช่ไหม
เอาให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันผู้คนที่ที่มี wallet Bitcoin เต็มๆในยุคแรกอ่า
wallet ตัวเต็ม Bitcoin ในยุคแรกนะไม่ได้เป็นหนึ่งผู้ใช้แต่เป็นเสมือนหนึ่งธนาคารในระบบ
อืม
อันนี้คือความแตกต่างคือไม่ได้เป็นลูกค้าธนาคารแต่ว่าเป็นธนาคาร
อืม
มีมีความสามารถในการโอนในการ ย้ายเงินหรือในการตรวจสอบบัญชีของคนอื่นที่แบบอาจจะอ้างอิงเราเท่ากันหมดทุกคนวิธีทำงานของระบบ Bitcoin คือมันจะมีระเบียน
อืม
ledger บัญชีซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้
อืม
อยู่ในทุกเครื่องยกเว้นอันหนึ่งคือถ้าเป็นอย่างเช่นแอปบนมือถือมันจะไม่มีระเบียนอยู่บนมือถือแต่ว่ามันจะอ้างอิงระเบียนบนคอมอื่นที่มักจะอยู่ใกล้เคียง
อืม
นะครับคือมันจะอ้างอันนี้แต่แบบมันไม่มีใครเป็นศูนย์กลางไม่มีใครคุม ระเบียนนั้นทุกคน มี copy หนึ่งหมดเลย
อืม
และเสร็จแล้ว
คือการที่ทุกคนถือสมุดบัญชีการโอนเงินการ transfer การโยกย้ายเงินทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้น
มันทำให้เกิดความมั่นใจนะ
นะฮะ
ว่าสิ่งที่ทำไปแล้วมันไม่สามารถกลับคืนไปแก้ย้อนหลังได้
อืมคือง่ายๆสมมติเหมือนผมโอนเงินให้พี่ต้น โอนไปร้อยบาทอีกวันหนึ่งผมมาผมบอกว่าไม่มีในบัญชีผมไม่ได้บันทึกเอาไว้ผมไม่ได้โอนนะฮะเพราะฉะนั้นพี่ต้นจะ
อ่าฮะ ตัวอย่างที่ดีกว่านั้นคือใช้ credit card ดีกว่านะใช่ไหม
อ่าได้ได้
เป็นเจ้าขายของโดยใช้ credit card
อืมอืม
ซื้อของมาให้เบอร์ credit card ไปแล้วผมก็โทรไปบอกบริษัท credit card ว่าให้กระเป๋าตังค์หาย
อืม
ใช่ไหมโดน charge back
มี chargeback ไป
charge back ได้
ร้านซวย
ร้านซวย
อ่า
ใช่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้คือการแก้บัญชีแต่ว่า Bitcoin มันเหมือนเงินสดนะ คือให้ไปแล้วไม่สามารถเอาคืนได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องพึ่งแบงก์
ไม่ต้องพึ่งเอกสาร
ไม่มีเอกสารอะไรเลยใช่
ที่จะ proof นี่เออคือพวกเอกสารนี่คือธนบัตรนั่นแหละธนบัตรเหรียญพวกนี้เราไม่ต้องไปพึ่งมัน
ไม่ต้องไปพึ่งมัน
เราเราโอนตัวเลขให้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคือทุกคนจะมีบันทึกเลยว่าใครโอนอะไรให้ใครตลอดเวลาพูดง่ายๆเหมือนเหมือนมีบัญชีที่อัปเดตสดตลอดเวลาใช่ไหมฮะในเมื่อมันเกิดขึ้นอย่างนั้นแล้วมันมีบัญชีนี้อยู่ในมือของทุกๆคนที่อยู่ในระบบเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะไม่มีใครสามารถเข้าไปแก้เพราะฉะนั้นการโอนทุกอันเนี่ยมันก็จะ ถูกรับรู้ โดยเท่าเทียมกันและทั่วถึงกันทันที
เข้าไปดูนิดนึงถึงการได้มาซึ่งเงินและการทำบัญชีการปิดบัญชี mining เขาก็บอกไว้ว่าจะมีบิตคอยน์ทั้งหมด
อืมอืม
ยี่สิบเอ็ด ล้านบิตคอยน์
อืม
อันนี้ชั่วกาลปาวสานเลย การปิดบัญชีนั้นจะปิดบัญชีทุก สิบ นาที เพราะฉะนั้นทุกสิบ
อืม
นาทีโดยเฉลี่ยนะประมาณทุกสิบ นาที จะมีการรวบรวม transaction ทั้งหมด คนนี้โอนคนนี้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 โอนคนนี้คนนั้นนะรวบรวมทั้งหมดทำเป็นบัญชี
อืม อืมอืม
บันทึกบัญชี และกระทำการปิดบัญชี
อืมอืม
ทุก สิบ นาที
อืม
คนที่ปิดบัญชีเสร็จ คือตอนแรกจะแข่งกันปิด คนทุกคนที่มีคอมก็มาแข่งกันปิดบัญชี
อืม
คนที่ปิดบัญชีสำเร็จจะได้ไป ห้าสิบ บิตคอยน์
ได้รางวัลอะพูดง่ายๆได้ค่าปิด
ได้รางวัล ได้ค่าปิดบัญชี ห้าสิบบิตคอยน์
อ่า
สี่ปีแรก
อืม
สี่ ปีต่อไปก็จะเหลือ ยี่สิบห้า บิตคอยน์
อืม
ตอนนี้เราอยู่ในช่วง ยี่สิบห้า บิตคอยน์แล้ว
อืม
สี่ ปีต่อไปก็คือจะเหลือ สิบสองจุดห้า แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหม
นะฮะ
จนรู้สึกอีก สองพันหนึ่งร้อย กว่าบิตคอยน์ล็อกสุดท้ายก็คือจะหมดไป
ปีสองหนึ่งสี่ศูนย์ Bitcoin ก็จะไม่สามารถที่จะได้จากการปิดบัญชีละ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นจำนวนมันตายตัวไม่เกิด
อืม
inflation
อืม
การ ให้มาในระบบคือตายตัวเพราะฉะนั้นการเข้าสู่ระบบคือทุก
อืมอืม
สิบ นาทีจะเข้ามา ห้าสิบ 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 แล้วตามด้วย ยี่สิบห้า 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 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืมอืม
มันมีความแน่นอน และที่ที่ดีกว่าเงินจริงมันไม่สามารถทำ คิว อี ได้
อืม
ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจแย่เงินฝืดแล้ว
สามารถที่จะพิมพ์เงินขึ้นมาเอง
ยังไงก็ทำไม่ได้ถึงแบบคือ เพราะฉะนั้นมันทำให้เกิดความมั่นใจ
อืม
ว่าไม่มีสภาพเงินเฟ้อ
อืมอืม
ทำให้เกิดสภาพ deflation เมื่อคนเข้ามาเยอะขึ้นใช่ไหม
อืมอืม
มันก็เลยคือแบบคือ
เงินมันก็เหมือนมีมูลค่าสูงขึ้นเราก็จะเห็นหนึ่งกราฟ
เออ ใช่
Bitcoin ที่มันขึ้นมาคือมันมีคนเข้าไปอยู่ในตลาดนี้มากขึ้นมี demand มากขึ้น
โอเคเดี๋ยวพูดถึงการปิดบัญชีนิดหนึ่งว่าว่าทำงานยังไงนะอันนี้อาจจะ
อืมคือมันไม่ได้มีคนมานั่งแบบคีย์ Excel แล้วก็ส่งไฟล์ไปให้ approve ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ วิธีปิดบัญชีหรือที่เขาเรียกว่าการขุดบิตคอยน์กันนะ
อืม
การขุดบิตคอยน์มันเกิดขึ้นอย่างนี้ สมมติว่าคือเราก็รวบรวม transaction ทั้งหมดในสิบนาทีที่ผ่านมาสิบนาทีรวบรวมไปให้หมดใช่ไหม
อืมอืม อืม อืม
รวบรวมเข้ามาเรื่อยๆจริงมันไม่ใช่ทุกสิบมันไม่ใช่สิบนาทีแล้วก็เริ่มปิดนะเราเราเราพยายามปิดอยู่อยู่ตลอดเวลา
อืมคือมันจะมีการอัปเดตตลอดเวลาแหละตลอดเวลาเลย
พยายามปิดตลอด นะใช่ไหมแล้วก็อัปเดตแล้วก็ของใหม่เข้าตลอดเวลา
อืม
เราจะต้องรวมตัวเลขทั้งหมดแล้วก็เสร็จแล้วผ่านการ hash เป็นการคำนวณตัวเลขแบบเอาตัวนี้คูณตัวนี้ตัวนี้คูณตัวนี้ตัวนี้คูณตัวนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็น hash ที่ซับซ้อนมากไม่สามารถคำนวณได้
Conceivable
ใช่คือแบบไม่สามารถรอคำนวณย้อนหลังได้เพราะฉะนั้นวิธีทำคือว่ามั่ว
อ่า อ่า อืม
ว่าเอาตัวเลขนี้เป็นตัวเลข hash นะ
อืม
สุ่มไปดื้อๆเลย
มั่วเอาเร็วกว่าไหม
มั่วเอาเร็วกว่านะแล้วก็เอาบัญชีคูณตัวเลข
อ่าฮะ
hash
อ่าฮะ
และถามว่ามันเท่ากับ target
อืมอืม
หนึ่ง target value หรือเปล่า
อืม
เท่ากับหรือเกิน
อืม
ถ้ามันเกิน target value นั้น ถือว่าปิดบัญชีสำเร็จ
เราจะรู้จักกันเลขเลขอยู่เลขหนึ่งนะฮะที่เราจะเห็นได้ทั่วไปเรียกว่าเลข check digit เอ่ออันนี้เราสามารถที่จะเห็นได้ในเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะในเลขบัตรเครดิตก็ตามเอ่ออย่างในบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยตัวเลขสุดท้ายเลยของบัตรเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ได้มีค่าอะไรเลยมันเป็นเลขที่เอาไว้เช็คว่าไอ้เลขสิบสองตัวก่อนหน้าเนี่ยมันคีย์ถูกหรือเปล่านะฮะซึ่งมันเป็นเลขที่เกิดขึ้นจากการคำนวณเลขสิบสองตัวก่อนหน้าเราสามารถที่จะคำนวณเพื่อหาคำตอบได้ว่าเลขตัวสุดท้ายจะต้องเป็นเลขอะไรนะฮะคราวนี้เนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นการทำเช็ค check digit แบบ
ใช่ ก็เหมือนกันอ่ะใช่
ด้านเดียวทำด้านเดียวเอ่อ
ใช่ใช่
hash เนี่ยคือมันทำกันหลายมิติมากจนในที่สุดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะคำนวณย้อนหลังได้ว่าไอ้เลขตรงนี้มันต้องเป็นอะไรหรือว่าบัญชีที่ผ่านมามันคืออะไร นะฮะมันทำให้ยุ่งยากจนในที่สุดเนี่ยวิธีการก็คือเหมือนกับต้องมั่ว check digit ขึ้นมานั่นแหละแต่ check digit มันจะไม่ใช่เลขตัวเดียวละมันจะเป็น string ยาวๆซึ่งเราต้องมั่วขึ้นมาจนกว่ามันจะชนมันจะกว่าจะตรงจริงมันไม่มีตรงด้วยมันจะเป็น limit
หรือเกิน
อืมอืมตรงหรือเกินค่าที่เขาบอก
หรือเกินใช่ ก็เหมือนเอาอย่างนี้ตัวอย่างเช่น สมมติว่าเอาเลขบัตรประชาชนใช่ไหม
อ่าอ่า
สมมติว่าผมไม่รู้เลยว่าคำนวณยังไงนะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าคำนวณยังไง แต่ว่ามีเครื่องหนึ่งซึ่งคำนวณได้นะใช่ไหมผมบอกว่าผมอยากให้เลขบัตรประชาชนเอายุคแรกบอกให้ต้องเกินสามเลขเช็คต้องเกินสาม
อืมอืม อืมอืม
ผมไม่รู้ว่าต้องเอาสิบสองตัวนี้มาทำยังไง ว่าเขียนไอ้ตัวแบบสิบสอง สิบสองตัวยังไงถึงจะเกินสามคือสมมติว่าอาจจะเป็นแปดตัวแรกอาจจะเป็นบัญชี
อืมอืม อืมอืม
สี่ตัวนั้นเป็นตัว hash
อืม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 
ใช่ไหม ตัวที่สามตัวเช็คผมรู้ว่าแปดตัวนั้นคือบัญชีที่เกิดขึ้นจริง
อืมอืม
สี่ตัวเป็นตัวที่ผมต้องหาค่า
อืม
แต่ผมมี target ว่าสาม
อืม
นะผมก็สุ่มไปสิว่าสี่ตัวนั้นสุ่ม
จนกว่ามันจะคำนวณตัวมันเองออกมาแล้วมันได้เกินสาม
เกินสาม
ก็เรียกว่าโอเค
ปิดบัญชีสำเร็จต่อไปปิดบัญชียากขึ้นก็ต้องเปลี่ยนเป็นสี่
อ่า
ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปคนเข้ามาแข่งปิดบัญชีมากขึ้น
อ่า อืม
ระบบจะปรับตัวเองนับเวลาระหว่างบล็อกถึงบล็อก
อืมอืม
ถ้าเกิดบล็อกมันเร็วเกินไป ก็จะเพิ่มความยากสมมติจากสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็น เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง เก้าจุดสาม whatever ใช่ไหม และเสร็จแล้วตัวเลขอันนั้นนะคำนวณก็เหมือนเดิมคำนวณคำนวณคำนวณ
อืม
คือสุ่มคำนวณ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 ได้ตัวเลขเช็คออกมาตัวเลขเช็คออกมาเกิน
อืม
target หรือเปล่า ไม่เกินสุ่มใหม่ ไม่เกินสุ่มใหม่ ไม่เกินสุ่มใหม่นะใช่ไหม
อืม
จนกระทั่งได้
เป็นตัวเลขที่จะใช้ในการตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีที่ถูกบันทึกลงไปนะฮะถ้ามันได้เกินนั่นแปลว่าโอเคมันถูกต้องเพียงพอแล้ว
โอเคที่จะอยากพูดต่อไปคือความ มั่นใจได้ในระบบ
อืม
บัญชีมันอยู่ทุกที่
อืมอืม
ทุกเครื่องมีบัญชีจริง เราจะรู้ได้ยังไงว่าบัญชีนั้นมันถูกต้อง ในโลกสมมุติในในเกมอะนะ เราคุมการ double spend โดยมีคนหนึ่งคนบริษัทที่คุมเกมที่คุมโลกนั้น เป็นคนกันไม่ให้มีการใช้งานหนึ่งเหรียญนั้น
อืม
พร้อมกันสองที่
คือพอมันไปโผล่ที่นี่มันก็ต้องหายไปจากที่นี่
ใช่แล้ว
อ่า
แต่อันนั้นคือแบบระบบที่ centralized ซึ่งก็มีปัญหา
อืมอืมอืม
ทั้งหลายที่เรา
เพิ่งพูดกันไป
ว่ามา พูดไปแล้ว
อ่าฮะ
นะ Bitcoin มีบัญชีทุกที่แต่ว่าปัญหามีบัญชีทุกที่และเสร็จแล้วเหรียญหนึ่งเหรียญเราใช้สองที่พร้อมกันป้องกันการใช้ซ้อนกันได้ยังไง
คือเราสามารถที่จะเผลอพูดง่ายๆหรือว่าจงใจก็ได้ที่จะบันทึกว่าเราจ่ายให้คนนี้จ่ายให้คนนี้พร้อมกันเพราะว่าเรามีเงินอยู่ในนี้เราจะเขียนว่าจ่ายให้ใครเท่าไหร่ยังไงก็ได้เพราะฉะนั้นมันต้องมีระบบที่จะป้องกันตรงนี้
ใช่ ซึ่งเป็นระบบที่เขาเรียกว่า mining หรือการขุดแต่ผมจริงๆผมไม่ชอบใช้คำว่า
อืม
mine ว่าการขุดผมชอบใช้คำว่าเป็นการปิดบัญชีมากกว่านะ
อืม อืม
อธิบายสั้นๆง่ายๆเลยนะครับหลังจากโดนโปรดิวเซอร์ว่ามาแล้วเมื่อสักครู่ การปิดบัญชีมันเป็นการคำนวณที่ซับซ้อนมากคือเราเอารายการทุกรายการที่เกิดขึ้นในประมาณสิบนาทีที่ผ่านมานะรวมเป็นก้อน
อืมอืม อืม
แล้วก็มาคำนวณปิดบัญชีที่สำคัญคือว่ามันใช้พลังงานเยอะคือใช้คอมต้องนั่งพยายามสุ่มปิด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 คอมเปิดตลอดเวลาแรกๆใช้คอมตอนหลังใช้การ์ดจอตอนนี้ใช้ชิปซึ่งทำหน้าที่ได้อย่างเดียวคือปิดบัญชีได้อย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่ได้
อืม อืมอืม
แล้วก็สุ่ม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 คำนวณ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 จนปิดบัญชีได้การคำนวณแข่งกันปิดบัญชี
อืม
นะ บิตคอยน์ตอนนี้กินไฟเท่ากับเมืองเล็กๆสองร้อยสิบห้าเมือง
อืม
นี่คือที่มาของ มูลค่าที่แบบมูลค่าพื้นฐานของเงิน
อืม
ระบบมันเพิ่มความยากเองใช่ไหม
คือพูดง่ายๆการที่จะได้รางวัลหรือได้บิตคอยน์มาเพื่อเป็นเพื่อเป็นรางวัลในการปิดบัญชีมันต้องใช้ไฟมันต้องใช้พลังงานเยอะ
ใช่ เห็นอันนึงนะคือที่ค่อนข้างคงที่มาตลอดนะคือค่าไฟ
อืม อืมอืม
เข้าในการผลิตในการขุดต่อบิตคอยน์ที่ออกไม่ใช่ไม่ใช่เป็นบิตคอยน์แต่เป็นแบบเงินสกุลอะไรก็ตามเป็นดอลลาร์ดอลลาร์ค่าไฟเข้า
อืมอืม
คำนวณเสร็จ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 ต่อบิตคอยน์ที่ออกอ่ะมันค่อนข้าง
อืม
สมดุล
อืมอืม
ถ้าเกิดช่วงที่ได้บิตกำไรเยอะหน่อยคนก็เข้ามา
เยอะขึ้น
แข่งกัน ขุดหรือแข่งกันปิดบัญชีเยอะขึ้น
อืม ซึ่งมันก็ทำให้ขุดได้ยากขึ้นต้องใช้ไฟมากขึ้น
ใช่ไหม เออ ขุดได้ยากขึ้น ต้องใช้มากขึ้นมันก็ลงมาสู่จุดที่แบบ equilibrium ในช่วงที่มีปัญหาข่าวเอออื้อฉาวตลาดล่มคนนู้นโกงเอานั่น เงินหนีไป
อืมอืมอืมเกิดความก็เรียกว่าอะไรอ่ะสั่นคลอนเล็กน้อยเนี่ยคนออกไปเลิกขุดปิดเครื่องมันก็ลดความยากลง
คน หนี ใช่ ลดความยากลงหนึ่งลดความยากลงสองลดจำนวนคนที่แย่งส่วนนั้นมันจะ balance ตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้น
อืมอืม
Bitcoin เนี่ยค่าที่ค่อนข้างเป็นค่าที่แบบพื้นฐานของมัน intrinsic value นะใช่ไหม
อืม
มันคือค่าไฟฟ้าในโลกจริงที่ใช้ในการขุดในการแข่งขันปิดบัญชี
อืม
เหมือนทอง
นะฮะเอ่อเราก็จะเห็นแล้วแหละว่า Bitcoin นะฮะหรือจริงๆ Cryptocurrency ทั่วไปยังไม่ได้พูดถึง currency อื่นๆเนาะมันจะมีพวก altcoin อะไรต่ออะไรอีกเอาไว้ทีหลังนะฮะ Bitcoin มันมีความเขาเรียกว่ามีมี intrinsic value ในตัวเองมันไม่มีใครควบคุมได้มันมีความเสถียรมันมีความปลอดภัยตอนต่อไปเราจะมาดูกันดีกว่าว่าแล้วถ้าเราจะใช้ Bitcoin ในการแลกเปลี่ยนเงินซื้อขายของกันเนี่ยมันมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างจบไปแล้วสำหรับตอนแรกเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin นะครับผมในตอนต่อๆไปเราก็จะลงในรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับวิธีการใช้งาน Bitcoin การป้องกัน การขโมย Bitcoin การป้องกัน Security ของคอมพิวเตอร์คุณจะทำยังไง ก็ติดตามกันต่อไปในสัปดาห์ต่อๆไปนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญยิ่งในสภาพเศรษฐกิจโลกที่เราไม่รู้อะไรจะเป็นยังไงเนี่ย การหาทางออกไปในสกุลเงินที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง หรือธนาคารใดธนาคารหนึ่ง เป็นทางออกเป็นอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงนะฮะ ตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นความรู้ให้กับทุกคน ถ้ามีคำถามยังไงนะฮะ อยากจะให้ฝากคำถามไว้ในส่วนคอมเมนต์ อาจจะเป็นคำถามเกี่ยวกับวิดีโอก็ได้ หรือว่าอยากรู้เรื่องไหนที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทรด Bitcoin หรือว่าการซื้อหรือการขุดหรือยังไงก็ได้ฝากไว้ในคอมเมนต์นะฮะ เราจะนำตรงนี้มาปรับปรุงเนื้อหาในตอนต่อๆไปให้ตรงกับความต้องการของคนดูมากขึ้นนะครับผม สุดท้ายนี้ก็จะฝากคอร์สนะฮะ คอร์สที่เราจะเปิดในช่วงเดือนนี้ก็จะมีคอร์ส CDC Basic รอบที่ หนึ่ง สอนเรื่องของวิธีการใช้งาน Indicator วิธีการวิเคราะห์กราฟ แล้วก็วิธีการบริหารพอร์ตเบื้องต้นเรียนกัน สอง สัปดาห์วันอาทิตย์ที่ตึกอาคาร CDC Chaloke Dot Com ที่รังสิต หลังจากนั้นเราก็จะมีคอร์สที่จะเป็นเรื่องต่อเนื่องจากวิดีโอตรงนี้ก็คือคอร์สเสวนาเรื่อง Bitcoin Bitcoin มีความสำคัญยังไงกับชีวิตของเรา มันคืออะไร เราจะใช้งานมันยังไงนะครับ ก็เป็นการเสวนากันเต็มวัน ไม่มีค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากค่าอาหารนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีการจัดอาหารจัดเบรกให้ ก็เราจะเก็บอยู่ที่คนละ สามร้อย บาทนะครับ ยังไงก็รายละเอียดการโอนเงินวันที่อยู่ใน description ข้างล่างนะฮะ ก็ตามไปอ่านกันได้ ส่วนคอร์สใหญ่ประจำปีนะครับผมตารางก็ใกล้จะคลอดแล้ว อันนี้ก็ขอให้ติดตามข่าวสารทาง YouTube ของเราทาง Facebook ของเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้ ปีใหม่แล้วนะฮะ อีกปีหนึ่งของการลงทุนก็สู้กันต่อไปนะครับผมมีความสุขกับการลงทุนไม่ขาดทุนไม่ติดดอย ลงทุนให้เป็นระบบแล้วจะปลอดภัย เลิกเป็นแมงเม่าเลิกเม่าเข้าชมรม Chaloke Dot Com สวัสดีครับ